ครับขอต้อนรับสู่รายการ Live at G ครับ บ้านหลังใหญ่คนรักดนตรีครับ
ครับ
ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาหกโมงเย็นถึงสองทุ่มครับ วันนี้วีเจพลรายงานตัวครับ
สวัสดีครับ ผมนอครับ กลับมาอยู่ที่เดิมนะครับ วันนี้เราอยู่กันสองคน ใครมีปัญหาจะถามเรื่องดนตรี จะขอเพลง
ครับ
จะส่งอะไรมาทักทาย ส่ง เอส เอ็ม เอส มาได้ที่ สี่หกสี่ สองแปดแปดแปด นะครับ หรือโทรเข้ามาก็ได้ที่
ครับผม
ศูนย์สอง หกหกห้า แปดสองแปดแปด ถึง เก้า หรือทาง Facebook นะครับ
ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช จี เอ็ม เอ็ม มิวสิค นะฮะ หรือชมออนไลน์ก็ได้ที่
อืม
ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม มิวสิค ดอท คอม สแลช ไลฟ์ นะครับ
อ่าและสำหรับกล่อง จี เอ็ม เอ็ม แซด นะครับก็สามสามารถรับชมนะครับช่อง gmm music ได้ที่ช่อง สิบ นั่นเอง หนึ่งศูนย์
ครับ
นั่นเอง ตอนนี้มีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อย แต่ไม่ยากสำหรับใครที่ชมกล่อง
อืม
จี เอ็ม เอ็ม แซด นี่ง่ายมาก
ครับ
นะครับผม แล้วก็ถ้าพูดถึงการเล่นเมื่อกี้เนี่ย
อืม
ก็เป็นสไตล์ที่เรียกว่าเป็น
จริงๆแล้วมันก็พูดยากนะ เพราะว่าตอนแรกเขาให้เราเล่นอีกแบบหนึ่งแต่เราไม่ทำแบบที่เขาบอก
อืม ใช่เราดื้อ
ใช่ เขาให้ผมเล่นกีเล่นเบสกับเล่นกีตาร์
เออ
แล้วเราเบื่อไง เราก็เลยเอากีตาร์มาเล่น
ใช่
จริงๆแล้วตอนแรกอะเล่นจากเพลงของ Clash ก่อน
อ่าใช่เพลงขอเจ็บแทน
เพลงอะไรนะ ใช่ แล้วพลก็เล่นอยู่คนเดียวอะ
เล่นเล่นอยู่คนเดียวพักๆพี่นอมาเปลี่ยนจังหวะ
ก็ ให้มันเร็วขึ้น
ให้มันเร็วขึ้น เออมันก็สนุกดีนะ
<laughs> ก็คือมันคือเพลงคีย์ A major นั่นแหละครับแต่ว่าเราขึ้นคอร์ด
ครับ
C
ครับ
ก็คือเป็น D สี่ สาม ไล่ไป สอง สอง แล้วก็ ห้า
ครับ
แล้วก็ลงมา หนึ่ง
ลำหนึ่ง
แล้ววนไปวนมา
อ่าใช่
จริงๆแล้วมาจากเพลงของ Clash นั่นแหละ
แล้วก็เอาวิธีการถ้าใครน้องๆหลายคนอาจจะเคยฟัง
อืม
ศิลปินสองคนที่เล่นกีตาร์โปร่งที่ชื่อว่าเดปาเปเป้เป็นคนญี่ปุ่นเคยมาเล่นงานในเมืองไทยด้วย
อ๋อ ครับ
เคยมามีงานโชว์ในเมืองไทยด้วยสองคนนี้ก็เป็นสองมือกีตาร์อะคูสติกที่น่าสนใจ
อืม อืม โอ้โหเก่งมาก
แล้วก็เป็นเป็นงานบรรเลงด้วยแล้วก็ป๊อปด้วยนะครับถ้าใครชอบงานอะคูสติกลองไปหาฟังดูเดปาเปเป้
อืม อืม เมื่อกี้เราก็เลียนแบบ
อ่าตะกี้เป็นเดปาเปเป้
แต่ว่าไม่ไม่ถึงเปอร์เซ็นต์ของเขาหรอก <laughs> สุยๆไปก่อน
<laughs> อันนี้ได้เป็นติ่งได้เป็นติ่ง
อืม
เออนะครับผม
อืม
อ่า
โอเค เวลาน้อยนะฮะพี่พลพี่นอครับ
ครับผมลุยเลยพี่
พวกเอฟเฟกต์ประเภท compression คิดว่าน่าจะเป็น compressor นะฮะ
ครับผม
มันมีความสำคัญและประโยชน์ยังไงบ้างขอบคุณครับจริงความสำคัญมาก compressor เนี่ยแต่ว่าเล่นสดจริง
อืม
ๆ แล้วเนี่ย
ครับ
ไม่ค่อยใช้เพราะมันปรับยาก
เออ
ส่วนใหญ่มันปรับค่อนข้างยาก มันจะมีถ้าเป็น compressor เหมือนที่ผมเข้าใจนะฮะ มันจะมีตั้งแต่
อืม
attack release knee ไปถึงค่าอะไรเยอะแยะมากมาย
อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเอาไว้กั้นไม่ให้เสียงที่ดังเกินไปเนี่ย
ใช่
มันเกินเลเวลที่เขาตั้งไว้ กับอีกประเภทหนึ่งคือเอาไว้กดเพื่อจะดึงเสียงที่ไม่ได้ดังมากเนี่ยให้ขึ้นมาอีก
ขึ้นมา อ่าใช่อันนี้คือถ้าน้องๆ
อืม
อย่างที่พี่นอว่าเนี่ยง่ายๆเลยเวลาเราดีดเบสอะบางทีนิ้วเรานิ้วชี้กับนิ้วกลางอาจจะไม่เท่ากัน
อืม อืม
น้ำหนักไม่เท่ากัน
ใช่
เราอาจจะมีคอมเพรสเซอร์ตัวหนึ่งที่กดลงไปหน่อยนึง
อืม อืม
เพื่อทำให้นิ้วที่แรงเนี่ยถูกตัดออกไป สมมติเพดานมันอยู่ตรงนี้
อืม
เราดีดแรงอาจจะเกินมาอย่างนี้ ตัวนี้จะกดไปเลย
อืม ที่บอกว่าตั้งยากเนี่ยบางทีอ่ะมันเอาไว้ใช้หลายสาเหตุเอาไว้ทำเนื้อเสียงก็ได้
แล้วก็จะเท่ากัน อ่าใช่
เอาไว้ทำสำเนียงก็ได้
ใช่
เอาไว้จัด
ใช่
groove ก็ได้
ใช่
มันอยู่ที่วิธีการว่าจะเอาไปตั้งอะไรจะมีหลายอย่างนะ เอาเป็นว่ามันเป็นเอฟเฟกต์ที่เกี่ยวกับเรื่องของ dynamic
อ่าใช่ครับ
เหยียบค้างไว้ตลอดก็ไม่ดี
ไม่ดีไม่ดี
เอาไว้กดคอมนิดๆก็ดีแต่บางทีที่เขาใช้กันเยอะๆเนี่ยคือกับพวกกลอง
อ่าใช่
กีตาร์ก็มีนะฮะบางทีพวก stomp พวก funky เนี่ยใส่เข้าไปแล้วก็
พวก funky ใช้เยอะ
จะจะบางทีมันก็แน่นดีเหมือนกัน
ใช่
ลองต้องลองเองครับคอมเพรสเซอร์เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเอฟเฟกต์ที่ค่อนข้างสำคัญมาก
ครับผม อ่า
อีกอันนึงเนี่ยฮะคราวนี้เราได้ได้สิทธิ์ตอบแค่สองคำถามแค่นั้นเองเพราะว่าเวลาไม่ค่อยมี
ครับ ครับผม
พี่ๆครับ lick กับ riff ต่างกันยังไง
Lick L I C K lick เนี่ยมันคือพูด
ใช่ครับ
lick เนี่ยหมายถึงลูกโซโล่เป็นหลัก
ครับผม
ลูกโซโล่ที่โดดเด่นนะนะนะอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นการโซโล่เนี่ยเขาเรียกเป็น
อืมอืม
lick lick โซโล่แต่ถ้า
อืม อืม
riff เนี่ยมันหมายถึงภาค riff rhythm
เป็นตัวดำเนินเพลง
อ่าตัวที่เล่นแบบสายเป็น
อืม
riff riff กีตาร์
ถ้าอย่างเมื่อก่อนก็จะมีเพลงพวก Rock Bottom ที่อยู่บน riff ทั้งเพลง เป็น riff อะไรแบบนั้นแต่
อ่าใช่
lick เนี่ยจะเป็นพวกลูกโซโล่ที่เป็นวลีเป็นอะไรอยู่ในลูกโซโล่นะฮะ
เป็นวลีใช่ นี่นะครับ นี่คือความแตกต่างระหว่าง lick กับ riff นั่นเองนะครับผม
โอเคสำหรับวันนี้เวลาเหลือน้อยนะฮะ แค่สองคำถามพอนะครับ
สองคำถามโอเคนะครับ ยังไงสำหรับใครที่มีคำถามก็ฝากกันมาได้แล้วเดี๋ยวจะมาช่วยกันตอบนะครับ
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้วยช่องทางรับชมที่หลากหลาย ทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม จี เอ็ม เอ็ม แซด ที่ช่อง สิบ และ หนึ่งร้อยสามสิบสาม หรือรับชมผ่านสัญญาณดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง เจ็ดสิบหก และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็มมิวสิค ดอท คอม สแลช ไลฟ์ หรือสามารถรับชมผ่านทางแอปพลิเคชัน โดย search คำว่า จี เอ็ม เอ็ม Channel ทั้งในระบบ iOS และ Android gmm music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี